ผมเชื่อว่าบรรดาคอเหล้าทั้งหลาย เวลาสั่งกับแกล้มตามร้าน มักหนีไม่พ้นกับแกล้มประเภทผัดเผ็ด ถ้าเป็นร้านธรรมดาหน่อย อาจจะเป็นปลาดุกผัดเผ็ด หรืออย่างเก่งก็ปลาไหล แต่ถ้าร้านเหล้าสำหรับคอเหล้าโดยเฉพาะแล้ว มักหนีไม่พ้นหมูป่าผัดเผ็ด รสชาติของเนื้อหมูป่าผัดเผ็ดนั้นทั้งหวาน ทั้งเหนียว และกรอบนิดหน่อย เหมาะกับการเคี้ยวกินแกล้มเหล้ายิ่งนัก ยิ่งใส่ลูกพริกไทยอ่อนเข้าไปเยอะๆ ทั้งหอม ทั้งเผ็ด ทั้งอร่อยอย่าบอกใครเชียวครับ แต่ก่อนนั้นหมูป่าไม่ได้เป็นสัตว์สงวน เพราะพื้นที่ป่าอันมีอยู่มากมาย และหมูป่าเป็นสัตว์ที่อดทนแข็งแรง และสืบพันธุ์ได้ไว จึงออกลูกแตกหลานรวดเร็ว แทบไม่น่าเชื่อ สมัยก่อน พวกชาวบ้านที่ทำนา หรือปลูกมันใกล้ๆชายป่า ร้องไห้กันมานักต่อนักแล้ว เมื่อโดนหมูป่าคุมฝูง เข้าเหยียบย่ำ กัดกินพืชไร่เสียหายยับเยิน จะปราบจริงๆจังๆก็ไม่ได้ เพราะปืนก็มีแต่ปืนแก๊ปหรือลูกซอง ไม่ถูกจังๆก็เอามันไม่อยู่ แถมหมูป่ามีเล่ห์เหลี่ยมสารพัด บางทีนั่งเฝ้า2 วัน พอกลับไปนอนบ้านพักเดียว กลับมาดูอีกที ข้าวแหลกยับไปหมดแล้ว ได้แต่แช่งชักหักกระดูกมันเท่านั้นเอง ปัจจุบันป่าเหลือน้อยลงทุกที และชาวบ้านก็มีปืนกันมากขึ้น หมูป่าที่เคยอาละวาดสู้ซ่าอยู่ในหมู่ชาวไร่ ชักจะเงียบเหงา และมีจำนวนลดน้อยถอยลง ไม่ต้องถึงขนาดออกมากินข้าวในนาหรอกครับ บางทีบุกป่ากัน2 วันเต็มๆ เจอหมูป่าสักตัวก็นับว่าโชคดีแล้ว ดังนั้นหมูป่าผัดเผ็ดที่บรรดาขี้เมาสั่งกินกันนั้น ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นหมูป่าแท้ๆสักกี่เปอร์เซ็นต์ อาจเป็นหมูปล่อยที่ชาวบ้านเขาปล่อยให้หากินตามชายป่าก็ได้นะครับ หลังแล้งปีนั้น ผมกับหมู่คอง ตำรวจนักเที่ยวป่า ที่เคยลุยป่ากันมาหลายครั้ง แกคุยให้ฟังว่า ตอนนี้หมูป่าชักอาละวาดใหญ่ วันก่อนไปชันสูตรศพชาวไร่ถูกหมูป่าขวิดตายกับหมวด ใส่งีเรียราดไปหมด เฮ้ยเห็นแล้วจะอ้วก หมู่คองทำท่าขยะแขยง จะอาเจียนออกมาจริงๆ ผมรู้ทัน รีบรินเหล้าส่งให้ทันที กรึบเดียวหมด อาการคลื่นไส้หายเป็นปลิดทิ้ง มันเยอะนักเราออกล่ากันเสียทีดีไหมหมู่ ผมถามขึ้นเพราะช่วงนี้ว่างๆและไม่ได้เข้าป่ามานานแล้ว เลือดลมในร่างกายชักจะไม่ปกติ ตามประสาคนอยู่ไม่สุขต้องหาทางทรมานสังขาร นอนกลางดินกินกลางป่าเสียบ้าง เอาสิ อาทิตย์หน้าเป็นไง ออกเวรพอดี เอาจิ๊บเล็กไอ้เล้งไปขนหมูมากินสัก 2-3 ตัวก็ดีเหมือนกัน หมู่คองตอบพร้อมกับรินเหล้าเข้าปาก เอาใครไปบ้างละหมู่แล้วจะออกสายไหนดีให้มันได้ตัวแน่ๆนะ ผมร้องถาม อ๋อได้สิหมูชุมเป็นหนอนได้ตัวก็แล้วกันเอาพี่ริงไปด้วยไล่ยิงแถวเขากระดาษขี้คร้านจะแบกกันไม่ไหว หมู่คองตอบอย่างมั่นใจปนขี้คุยนิดๆตามสไตล์ของแกเมื่อเหล้าเข้าปาก อีกอาทิตย์หนึ่งต่อมา ผมก็หอบข้าวของพะรุงพะรังไปเดินปลออยู่หน้าบ้านหมู่คอง อ้าวมาพอดีมากินเหล้ากันก่อนเร็ว นี่เล้งเจ้าของรถและโชเฟอร์ของเราเที่ยวนี้ หมู่คองรีบแนะนำเมื่อหันหน้ามาเห็นผมเข้า ผมยกมือไหว้พี่เล้ง ท่าทางแกขี้เหล้าไม่แพ้หมู่คอง เพิ่งสังเกตว่าที่ข้างบ้าน มีรถจิ๊บหน้ากบเก่าคร่ำคันหนึ่งจอดอยู่ฝุ่นแดงทั้งคัน ลองเนื้อชะมดผัดเผ็ดดูหน่อยสิ เด็กมันยิงได้หลังบ้านเมื่อคืนนี้เอง ชะมดเป็นสัตว์ที่น่ารักชนิดหนึ่งตัวขนาดสุนัขย่อมๆ ปกติไม่ทำอันตรายใคร เวลาเข้าป่า มักจะได้กลิ่นมันก่อนเห็นตัวทุกครั้ง เพราะตัวของมันขับกลิ่นหอมคล้ายๆดอกไม้ปนใบเตยหอมออกมาตลอดเวลา ผมไม่ต้องรอให้หมู่คองเรียกซ้ำสอง จัดแจงรินเหล้าแล้วตักผัดเผ็ดชะมดเข้าปากทันที ต้องยอมรับว่ารสชาติไม่เบาทีเดียว มีหนังเหนียวคล้ายๆหมูป่าแต่ไม่เหนียวเท่า อาจจะแข็งกว่าตะภาพน้ำนิดหน่อย กว่าผัดเผ็ดชะมดจานนั้นจะหมดเหล้าก็หมดไปเกือบ2 กลม หมู่คองกับพี่เล้งหน้าตาแดงก่ำเมาได้ที่ทั้งคู่ แกร้องบอกให้ผมนั่งหน้าคู่กับพี่เล้ง ตัวแกเองตะกายขึ้นไปด้านหลัง ออกรถมาได้สักพัก ก็จอดรถแวะรับลูกน้องหมู่คองชื่อเปียก ซึ่งปลูกกระต๊อบทำไร่มันอยู่แถวนี้ เอามันไปช่วยหุงข้าวให้กิน แกหันมาบอก จิบเล็กของพี่เล้งที่เจ้าตัวขับเองถึงสภาพจะดูโทรมแต่เครื่องเครายังแจ๋ว ตะลุยฝุ่นกันมาสัก2 ชั่วโมงก็แยกเข้าบ้านกรอกสแกเพื่อแวะรับพรานริง พี่เล้งเลี้ยวรถเข้าไปจอดใต้ต้นมะขวิดข้างบ้านหมาเห่าเกลียว พรานริงดุหมาร้องเชิญให้พวกเราขึ้นบ้านพร้อมกับยกน้ำท่าออกมาต้อนรับ จะไปทางไหนดีครับหมูเที่ยวนี้ แกร้องถามหันมายิ้มให้ผม ว่าจะพาน้องไปหายิงหมูแถวเขากระดาษมาแกล้มเหล้าสักตัวสองตัวดีไหมพี่ริง โอ้ย จะยิงหมูไม่ต้องถึงเขากระดาษหรอกครับ แค่ตีนเขาหลังบ้านผมนี่ถมไป จะเอาสักกี่ตัว พรานริ่งคุยทับ ก็ต้องเชื่อแกแหละครับสมัยนั้นเพราะชาวบ้านปลูกข้าวทีไรหมูป่าลงกวนแหลกทุกที ไม่เอาไม่เอาหมูข้างบ้านนี่มันหมูปล่อย ยิงทั้งทีต้องหายิงไอ้ตัวที่ใหญ่ๆและดุหน่อยถึงจะมัน เดี๋ยวก่อนจะยิงหมู ไปเอาหมูมาถุนกันก่อนสิ หมูคองส่งสตางค์ให้พรานริง ผมยังงงว่าหมูอะไรของแก พักเดียวพรานริงก็กลับมา แกจัดแจงหยิบบ้องกัญชาออกมาจากในห้อง ควักห่อกระดาษเล็กๆออกมาจากเอว ผมชะโงกเข้าไปดู ฝิ่นครับ ก้อนเล็กๆดำๆและเหนียวอย่างนี้ผมรู้จักดี เพราะสมัยอยู่เชียงใหม่เห็นพวกแมวสูบเป็นประจำหมู่คองนอนเอกเขนกปล่อยให้พรานริงเอาใบจากที่ใช้สูบยามาหั่นเป็นฝอย แล้วคลุกเคล้ากับฝิ่นก้อนเล็กๆนั้น ผสมกันได้เป็นก้อนใหญ่แล้วก็อัดลงพวยของบ้องกัญชาจุดไฟส่งให้หมู่คอง แกรับไปดูดดังซีดแล้วส่งต่อให้ผม เอาไอ้น้องลองดูหน่อยก่อนจะยิงหมูก็ต้องสูบหมูซะก่อนเอาเลิก ไม่ต้องกลัวติดหรอกนะ นี่มันหมูไม่ใช่ผงขาว หมู่คองขยันขยอเมื่อเห็นผมทำท่าจะหนี วนกันจนครบคนได้สองรอบก็หมด ยิ้มแต้ไปตามๆกัน ผมรู้สึกมึนตัวแกว่งๆชอบกล คงจะเมาหมูเข้าไปแล้ว พอบ่ายจัดเราก็ออกเดินทางกันอีกครั้ง หลังจากเมาทั้งเหล้าและหมูกันทั่วหน้า คราวนี้เรามีอาวุธกันไม่ครบคน เพราะผมไม่เอาอะไรไปเลยนอกจากโคล.45 ติดตัวไว้อุ่นใจเล่นเฉยๆเจอสัตว์ใหญ่เข้าก็ต้องเพ่นลูกเดียว หมู่คองมีลูกซอง5 นัดโมเดล 1,100 ของวินเชสเตอร์ และยังมีลูกกรดคริโก้.22 ปืนจ่ายตลาดของแก มอบให้เปียกไว้เก็บนกเขาเป็นเสบียง ส่วนพรานริงอาวุธของแกคือ.375 แมกนัมฮอลแลนด์แอนด์ฮอลแลนด์ไม่เอี่ยมเป็นมันวับ แกภูมิใจปืนกระบอกนี้ของแกนักหนา ห่วงยิ่งกว่าลูกกว่าเมียเสียอีก ก็น่าเห็นใจล่ะครับ พรานชาวบ้านสมัยนั้นมีปืนดีๆอย่างนี้ใช้ ประวัติของปืนกระบอกนี้น่าสนใจมากทีเดียว เท่าที่ผมรู้แต่เดิมมาแกก็ใช้ปืนแก๊ป3ปลอกธรรมดานี่แหละ ล้มช้างแถวอ่างฤาไน พอดีมีนายทหารใหญ่จากกรุงเทพเข้าไปล่าสัตว์เจอเข้าก็เลยขอแลกปืนกระบอกนี้กับงาช้างนั้น ตามประสาคนรักปืนแกตอบตกลงทันที ทั้งที่งาคู่นั้นถ้านำมาขายข้างนอกราคาคงมากกว่าปืนแน่ๆนายทหารคนนั้นได้งาช้างไปก็ไม่ถึงบ้านหรอกครับ รถคว่ำตายซะก่อนที่โค้งบางปิ้งสมุทรปราการนี่เอง จากกรอกสแกพี่เล้งขับไอ้แก่มาออกทางลูกรังที่มุ่งไปยังหนองคอก แต่เราเลี้ยวขวาเข้าทุ่งทราย พอเลยหมู่บ้านไม่กี่หลังคาเรือนออกมาก็เข้าเขตป่าทึบที่แลเห็นเทือกเขาใหญ่ และเขากระดาษทะมึนอยู่เป็นบางช่วงที่พ้นแนวยอดไม้ ป่าแถวนี้สวยและสดชื่นมาก ผีเสื้อตัวเล็กๆสีขาวและเหลืองอ่อนบินกันว่อนไปทั้งป่า นกกาก็มากมาย นกเงือกใหญ่บินสูงลิบ เสียงปีกอันใหญ่โตของมันตัดอากาศดังวืดวืดมาแต่ไกลราวกับเฮลิคอปเตอร์ นกเขาเปล้าก็ชุมไม่น้อย เฮ้ยเล้ง หยุดจอดรถจ่ายกับข้าวหน่อยโว้ย หมู่คองร้องสั่งพี่เล้งโชเฟอร์ นกเปล้าแถวนี้เชื่องคนเสียด้วย คงเป็นเพราะไม่ค่อยมีคนเข้ามารบกวน พวกเราซ้อมมือกันสนุกไปเลย มีพรานริ่งคนเดียวไม่ยอมยิง แกคงจะเห็นว่ายิงนกมันกระจอกเกินไปละมั้ง จอดรถอีกไม่กี่ครั้งเราก็ได้นกเขาเปล้าตัวอ้วนมาเกือบ20ตัวแถมกระรอกใหญ่อีก3ตัว สบายไปแล้วสำหรับมื้อเย็นกับมื้อเช้า แดดชักจะโรยแสงลงทุกที อากาศตอนเย็นในป่าใหญ่เริ่มเย็นลงทุกขณะ ทั้งที่เมื่อไม่นานมานี้เองยังร้อนจนเหงื่อตก เสียงจักจั่นเรไรร้องระงมเพิ่มความวังเวงให้กับบรรยากาศรอบตัว พรานริ่งร้องบอกพี่เล้งให้ลุยรถเข้าไปจอดริมห้วยแตงปิด ไม่รู้ใครเป็นคนตั้งชื่อแปลกๆนี้เหมือนกัน ตรงนั้นเป็นที่ลาดต่ำลงไป จนถึงลำห้วยที่มีน้ำนิ่งขังเป็นช่วงๆมีตะเคียนใหญ่สองต้นทะมึนน่ากลัว ผมจัดแจงถ่างพื้นที่ปูผ้าใบ เปียกเอาหินมาก่อเป็นเตา เริ่มลงมือก่อไฟหุงข้าว หมู่คองเดินไปเดินมา พิจารณาบริเวณนี้แล้วร้องถามพรานริ่งขึ้นว่า พี่ริง มาจอดนอนใต้ต้นตะเคียนจะดีเหรอ ตะเคียนคู่เสียด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวจะกินข้าวก็เอาเหล้าถวายท่านเสียหน่อย ท่านจะได้ให้ลูกช้างลูกม้าเกเรสักตัว พรานริ่งตอบยิ้มยิ้ม เปียกเป็นพ่อครัวได้เยี่ยมมาก พอหุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำสุก ก็จัดแจงตั้งกระทะผัดเผ็ดเครื่องแกงใส่นกเขาเปล้าที่สับไว้แล้วเกือบ10ตัวลงไปเป็นแกงสับนก มีทั้งมะเขือพวงพริกสด ขาดแต่ลูกพริกไทยอ่อนเท่านั้น แถมเหยาะแม่โขงลงไปตามสูตร เล่นเอาน้ำลายสอไปตามๆกันเมื่อได้กลิ่นอันหอมหวนเข้า พอเสร็จจากแกงสับนก เชฟใหญ่ของเราในครั้งนี้ก็ต่อด้วยกระรอกทั้ง3ตัวที่พรานริ่งถลกหนังล้างเรียบร้อยแล้ว ทากระเทียมพริกไทยทอดพอเกรียม จนเหลืองน่ากินกดเทแม่โขงลงไปผสมดังชา เดี๋ยวก็เมาตายหากินเหล้าก็แย่แล้วยังจะเมากลับอีก หมู่ข้องบน ขณะนั่งมองเปียกทำกับข้าวพร้อมกับตักแกงสับนกเข้าปากเป็นกับแกล้ม พี่เล้งร้องบอกว่า เฮ้ยไอ้คอง อย่าลอกกับแกล้มซะหมดละ เหลือไว้ให้คนอื่นเขากินกับข้าวบ้างสิวะ พอทอดกระรอกเสร็จ เปียกบอกหมู่คองให้เอาเหล้าและกระรอกทอดไปไหว้ต้นตะเคียน พร้อมกับยกมือขึ้นร้องบอกดังๆว่า พวกลูกช้างเอาเหล้าเอากับมาไหว้เจ้าแม่ตะเคียน ขออาศัยนอนสักคืนไอ้น้องมันอยากจะกินหมูเจ้าแม่ช่วยส่งหมูเกเรมาให้สักตัวเถอะ พูดจบก็รินเหล้าใส่ฝาขวดวางไว้ ทำไมต้องขอหมูเกเรด้วยวะ แค่หมูเฉยๆก็พอแล้ว ขอยิงให้ดีเถอะมึง พี่เล้งพูดทีเล่นทีจริง พอกินข้าวเสร็จก็เกือบ2 ทุ่มชักมึนๆกันทั่วหน้าเพราะหมดไป2 กลมพอดี หมู่คองซัดเข้าไปหนักกว่าเพื่อนหน้าแดงเป็นลูกตำลึงสุก ตกลงกันว่าพรานริ่งจะไปนั่งห้าง ที่แกไปดูซ่อมมาแล้วก่อนค่ำ เปียกขอติดไปด้วย เหลือผมพี่เล้งและหมู่คอง เดี๋ยวออกเดินส่องไฟกัน3 คนนี่แหละไม่ต้องอยู่เฝ้ารถหรอกเดินกันแถวนี้เอง ไอ้คองนำเดี๋ยวก็หลงกลับไม่ถูกยิ่งเมาเมาอยู่ด้วย พี่เล้งทวงขึ้นมา พูดเป็นบ้าไปได้ใกล้ๆแค่นี้เองไม่หลงหรอกโว้ย เดินป่ามาจนตีนไม่มีขนแล้ว หมู่คองคุย พรานริ่งกับเปียกแยกไปขึ้นห้างนานแล้ว จนเกือบ4 ทุ่มเราก็ออกเดินส่องไฟกัน หมู่คองถือลูกซอง5 นัดของแกใส่ลูกเก้าของโอโอบักทั้งหมด พี่เล้งส่องไฟผมเดินตามถือลูกกรดติดมือไปด้วย นอกจากโคล.45ที่เสียบเอวอยู่แล้ว เราเดินส่องไฟ วนไปเวียนมาในราวป่าที่มีหญ้าระบาดขึ้นอยู่เป็นหย่อมๆน่าจะมีเก้งหรือกวางลงกิน แต่ก็ไม่เจออะไรเลย นอกจากแสงสะท้อนสีแดงจัดของนกตาฟาง จนเกือบตีหนึ่งพี่เล้งก็บอกว่า กลับเถอะวะ ไม่เห็นมีหาอะไรเลย เมื่อยจะตายชักอยู่แล้ว ก็กำลังหาทางกลับอยู่นี่แหละ หมู่คองตอบ พร้อมกับแย่งไฟฉายไปส่องดูรอบๆตัว ตัดไปนี่แหละเดี๋ยวก็ถึง หมู่คองส่งไฟฉายให้พี่เล้งออกเดินทางกันต่อ พอโผล่พ้นพุ่มกระชิดกอใหญ่นั้นมา ไฟฉายในมือพี่เล้งกระทบเข้ากับดวงตาสีแดงจัดสะท้อนตอบมาไกลๆ ตาอะไรวะ พี่เล้งกระซิบถามเบาๆเสือเสือจี้ไฟไว้ หมู่คองตอบ แล้วเสียงกำปนาตของลูกโอโอบักในมือหมู่คองก็ระเบิดขึ้น แสงตานั้นวูบหายไปทันที พี่เล้งฉายไฟกวาดไปทางซ้ายห่างจากที่เดิมนิดเดียว แสงแดงจัดนั้นสะท้อนมาอีก ผมใจเต้นเป็นตีกลองมือกุม.45ที่เอวแน่น ยังอยู่ยังอยู่จี้ไว้คราวนี้ไม่พลาดแน่ หมู่คองกระซิบ พอสิ้นเสียงปืนนัดที่สองแสงนั้นก็ดับวูบลงทันที เสร็จแน่ๆเข้าไปดูสิ ระวังตัวกันหน่อยนะ พี่เล้งคนส่องไฟขอลูกกรดของผมไปถือไว้ด้วย หมู่คองถือลูกซองของแกในท่าเตรียมยิง เราค่อยๆแหวกกอน้ำเข้าไปช้าๆ หัวใจเต้นโครมคราม แสงไฟกระทบกับเงาตะคุ่มทะมึนอยู่ตรงนั้น ผมนึกในใจว่า น่าจะเป็นลูกช้างหมอบอยู่ เฮ้ย รถเรานี่วะ พี่เล็งวิ่งพรวดพราดเข้าไป ไอ้คองล่อไฟท้ายแตกหมดเลยพรานเฮงซวยอะไรวะ ตกคืนนั้นเรานอนกันข้างรถ โดยมีเสียงบ่นเสียดายไฟท้ายของพี่เล้งจนผมว่ายหลับไป ไกลสว่างพี่เล้งสะกิดผมกับหมู่คองให้ตื่น อากาศหนาวเยือกน้ำค้างพรมลงมาจนชื้นไปหมด สงสัยหมูวะเสียงเล่นน้ำอยู่ทางโน้น พี่เล้งบอกให้หมู่คองเตรียมปืน ขณะที่เสียงโผล่เพลแววมาให้ได้ยิน หมู่คองหยิบวินเชสเตอร์ออกมาตรวจลูกผมดึง.45มาถือไว้ พี่เล้งเอาลูกกรดติดไปด้วย เอาไว้ตีหัวมันแกว่า ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มสางเห็นได้รางๆแล้ว เราย่องกันมาพักเดียวเสียงนั้นก็ได้ยินชัดเจนขึ้น หมู่คองค่อยๆลอดพุ่มเล็บเหยี่ยวลงไป และแล้วเราก็เห็นที่มาของเสียงนั้น หมูโทนตัวเบ้อเริ่มกำลังนอนตีแปลงอย่างสบายตรงดินอ่อนริมห้วย หมู่คองหาที่ยิงตาจ้องเขม็งไปที่หมูตัวนั้น แล้วก็เหนี่ยวไก ระยะแค่20 เมตรเห็นชัดว่ามันผงะไป ขณะที่กำลังจะซ้ำ ก็พอดีพุ่มไม้ที่รองรับอยู่หักลง ร่างของแกลื่นไถลลงไปตามตลิ่งอันสูงชัน เป็นจังหวะเดียวกับที่หมูตัวนั้นทลาขึ้นมาจากแอ่งน้ำพอดี หมู่คองตาเหลือกเหนี่ยวไกซ้ำไปอีกนัดหนึ่งทั้งที่ยังนอนตะแคงอยู่ หมูตัวนั้นผงะไปอีกครั้ง แต่แล้วก็ควบเข้าใส่ร่างที่นอนตะแคงอยู่ของหมู่คองทันที แกทิ้งปืนรีบตะกายขึ้นตะลิ่งมาเร็วจี แต่ดินลูกรังร่วนซุยก็เลยทำให้ลื่นลงไปอีกเฮ้ยช่วยด้วยโว้ยยิงใส่มันเร็วสิ หมูคองปากคอสั่น ตะกายดินริมตลิ่งขึ้นมาราวกับใบพัดเรือพุยน้ำ หมูเจ็บตัวนั้นโดดขวิดเต็มเหนียวห่างแกไม่ถึงคืบ ผมตั้งสติได้ รีบไต่ลงไปทางซ้าย เพราะจะยิงตรงๆก็กลัวโดนหมู่คอง และพร้อมกันนั้นเสียงควากสนั่นก็ดังขึ้น ผมใจหายวาบ นึกว่าหมู่คองคงเสร็จคมเขี้ยวหมูป่าไปแล้ว แต่พอเห็นอีกทีก็โล่งอก ที่มันขวิดโดนขาขวาของแก กางเกงขาดขึ้นมาเลยเข่า เลือดโชกออกมาทันที พอดีได้จังหวะเห็นตัวมันถนัด ผมอยู่ในที่สูงกว่าด้วยระยะเพียง6 เมตร ผมใช้สองมือประคองโคล.45ในมือยิงแบบดับเบิล เล็งเข้าไปที่หัวของมันอย่างไม่นับ พอดีหมู่คองคว้ากิ่งไม้โหนตัวขึ้นมานั่งบนตลิ่งได้สำเร็จ โชคดีครับ.45นัดหนึ่งเจาะเข้าตาขวาของมันพอดี เจ้าหมูโทนตัวมหึมา นอนตะแคงตัวสั่นดิกครางอูดอูดอยู่ริมตลิ่งนั้น พี่เล้งไต่ลงไปคว้าลูกซองที่ตกอยู่ข้างล่างขึ้นมาซ้ำเข้าที่รูหูอีกนัดหนึ่ง มันจึงเงียบไป หมูบ้าอะไรวะใหญ่ชิบทนยังกระแรดเจอลูกก้าวเข้าไปสองนัดยังไม่อยู่ หมู่คองพูดออกมาได้ ขณะฉีกผ้าขาวม้าพันแผลที่โดนเกี่ยวเป็นทางยาวที่ขาขวา พี่เล็งเข้าไปดูแผลแล้วก็หัวเราะลั่น <laughs> สมน้ำหน้าเสือกยิงไฟรถกูแตกเมื่อคืนนี้ กูบอกแล้วอยากไปขอหมูเกเรเจ้าแม่ตะเคียนไว้ไม่ตายก็บุญแล้วมึง